วันนี้นะครับ เอาหน่อไปส่งให้ลูกค้านะครับ นี่ครับ ไปตั้งขายแล้วก็เป็นหน่อกล้วยไข่นะครับ สวยมากๆนะครับอ้าว ลูกค้ามานู่นนะครับ วันนี้ใคร ผ่านมานะครับ ร้านเสี่ยชัชสายเปย์นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ ตลาดของฝากริมทาง มอกล้วยไข่นะครับกำแพงเพชร ก็มาแวะได้นะครับ วันนี้ก็มีกล้วยไข่นะครับ แจกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแฉละนะครับ แจก คนละหวีนะครับ อาจจะไม่เยอะนะครับ ถ้า ขายมาก่อนก็ได้นะครับ ได้ไปนะครับ เดี๋ยวจะนะครับ เป็นกล้วยไข่ลูกเล็ก ๆ หวานฉ่ำนะ แล้วก็บ่มนุ่มอีกถังนะครับเดี๋ยวเราแจกหมดนะครับ นี่แล้วเราก็แจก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 นะครับ เพื่อจะให้ พี่น้องแล้วก็ลูกค้า FC ได้ เอาไปกินนำทางนะครับใส่รถกินนำทางคนละหวีละหวีสองหวีนะครับ อันนี้ก็ วันนี้นะครับมีหน่อกล้วยน้ำว้านะครับมะลิอ่องนะครับ นี่นะเป็นหน่อขุดนะครับ ไปถึงลงหลุมลง ดินได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยหักมุกนะครับ หักมุก ลูกเขียวไส้เหลืองนะครับสำหรับเอาไปทอดนะครับ เป็นลูกตู้ๆนะครับเขาเรียกหักมุกนะครับ เอาไปทอดฉาบได้นะครับ อันนี้เป็นกล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่นี่ก็ นะครับ เราก็จุ่มน้ำยา กันหนอนกันอะไรนะครับ กันเชื้อราเรียบร้อยนะครับ ไปถึงก็ลงหลุมได้นะครับ นี่ครับหน่อที่สวยนะครับ ไปถึงลงหลุมก็ เป็นกันเป็นหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำว้ามะลิอ่องนะครับ แต่ไออันนี้เป็นที่ชำนะครับ อันนู้นเป็นหน่อขุดนะครับ อันนี้ที่ชำนะครับที่ชำแล้ว แล้วนี่นะครับ เล็บมือนางแท้นะครับ เล็บมือนางจะเป็นลักษณะนะครับ ก้านขอบจะสีชมพูนะครับ ดูไม่ยากนะครับ ลูกมันเนี่ยจะเป็นงอนๆเหมือนเล็บมือนางนะครับ แต่กินนะครับไม่แพ้ รสชาติไม่แพ้กล้วยไข่นะหนึบๆนะครับ แล้วก็มา ตรงนี้นะครับ มาตรงนี้ก็เป็น นะครับกล้วยหอมทองนะครับ หอมทองอันนี้พันธุ์เนี้ยดีมากนะครับ เพราะว่าหอมทองนะครับพันธุ์ไต้หวันนะครับ ลูกใหญ่ แล้วก็ นิยมรับประทานนะครับขึ้นห้างส่งเซเว่นส่งอะไรนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นพันธุ์นี้ครับนี่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกล้วยไข่ที่ใส่ถุงเพาะชำนะครับ อันนี้นะครับมีให้เลือกนะครับ นี่มีให้เลือกแล้ว อันนี้เป็นน้อยนาหนังนะพื้นบ้านนะครับ น้อยนาหนังพื้นบ้านลูกก็ไม่เล็กจัดนะครับ เพราะว่าหวานฉ่ำหวานเจี๊ยบนะครับ เป็น มาดูน้ำว้าเตี้ยนะครับ ตอนนี้น้ำว้าเตี้ยนะครับ นี่ครับ